สวัสดีค่ะวันนี้มาคุยเรื่องอาหารคริสต์มาสที่สวีเดนนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ แต่ละประเทศกินไม่เหมือนกันนะคะ อย่างอเมริกาจะมีไก่งวง เดนมาร์ก นอร์เวย์จะหมูกรอบ แต่สวีเดนจะเป็นหมูแฮมอบ กินคู่กับมัสตาร์ดนะคะ เราแนะนำมัสตาร์ดตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเผ็ดมากนะคะ เผ็ดเหมือนกินวาซาบินะคะ แต่เขาจะไม่ฉุนขึ้นจมูกนะคะ มัสตาร์ดมีหลายรสชาตินะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีมันฝรั่งอบปลาดองนะคะยอนซอนนะคะ เราเคยทำให้ดูนะคะ แล้วก็มีไข่ต้มเป็นออเดิร์ฟนะคะ ไข่ต้มเราจะแต่งหน้าด้วยมายองเนส ไข่ปลาคาเวียร์ แล้วก็กุ้งนะคะ กุ้งแช่น้ำของเขานะคะ จะรสชาติอร่อยมากนะคะ กุ้งที่นี่นะคะ ถ้าเพื่อนมาสวีเดนอย่าพลาดล่องเรือกินกุ้งนะคะ ก็จะมีแทบทุกเมืองนะคะอากซุนโมตลา สต็อกโฮล์มมีทุกที่นะคะ แต่งหน้าด้วยมะนาวนะคะ กับผักชีลาวนะคะ เขาจะกินคู่กันและเข้ากันมากนะคะ ผักแคลก็มาประดับจานนะคะ วันคริสต์มาสนะคะ เอามาเสียบเสียบไว้นะคะ ไข่ก็จะได้ไม่กลิ้งไปกลิ้งมานะคะ ที่สวีเดนนะคะ ทุกเทศกาลนะคะ อย่างเช่น เทศกาลคริสต์มาสนะคะ ของอาหารจะลดราคานะถูกมากนะคะ ทุกห้างแข่งกันลดราคาเลยนะคะ เปรียบบ้านเรานะคะ ถ้าตรุษจีนนะคะ สินค้าอาหารจะราคาแพงนะคะ แต่ที่สวีเดนราคาถูกนะคะ คนสวีเดนจะจัดคริสต์มาสวันที่ ยี่สิบสี่ กินกับครอบครัวนะคะ แต่ร้านอาหารจะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวานะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ เขาจะเปิดให้จองโต๊ะนะคะ หัวละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า หรือ หกร้อยเก้าสิบเก้า แล้วแต่เมืองนะคะ ช่วง high ของร้านอาหารนั้นจะขายดีมากเลยนะคะ ออเดิร์ฟอีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในสวีเดนนะคะ คือปลาดองนะคะ มีทุกเทศกาลเราชอบกินตัวนี้นะคะ เครื่องเคียงของเขามีสลัดบีทรูทนะคะ บีทรูทเอาไปดองก่อนแล้วก็มาทำเป็นสลัดนะคะ จะเป็นสามรสนะคะ ดองเหมือนน้ำอาจาดนะคะ แล้วอีกตัวหนึ่งแตงกวาดองนะคะ อันเล็กๆนะคะ แตงกวาดองที่สวีเดนมีสองแบบนะคะ แบบดองเค็มนะคะ อันนี้ดองเค็มนะคะ แล้วหอมดองนะคะ ดองสามรสนะคะ อาหารฝรั่งต้องกินกับเครื่องเคียงเขานะคะ เราจะไม่เลี่ยนนะคะ แล้วก็มีปลาแซลมอนดองแบบสวีเดนนะคะ เราเคยทำให้ดูแล้วนะคะ กินคู่กับซอสมัสตาร์ดนะคะ ก็จะมีสามรสนะ เปรี้ยวหวานเค็มนะคะ ต้องมีซอสตัวนี้นะคะ เขาจะกินคู่กันแล้วเข้ากันมากนะคะ แล้วก็มีปลาลมควันนะคะ ช่วงนี้เขาลดราคา ร้อยสิบ กว่าโครนเองนะคะ เขากินแบบเย็นๆเลยนะคะ เราจัดใส่จานไว้คืนนี้นะคะ วันวันคริสต์มาสเราก็ออกมานะคะ ก็มีฮอทดอกอันเล็กๆนะคะต้องมีต้องมีทุกเทศกาลนะคะ เราชอบยี่ห้อนี้ค่ะ รสชาติเขาอร่อยดีนะคะ หั่นหั่นไว้แช่ตู้เย็นนะคะ แล้วก็ถึงเวลาก็มาทอดวางบนกระทะเลยนะ ขาดไม่ได้คือ meatball นะคะ meatball ต้องมีทุกเทศกาลนะคะที่สวีเดนนะคะ อีกตัวหนึ่งที่มีขายเฉพาะช่วงคริสต์มาสเท่านั้นนะคะ special มากนะคะ ตัวนี้นะคือคือชีสตัวนี้นะคะ ชีสเขาจะรสชาติแตกต่างกันนะคะ ตัวนี้จะเค็มๆมันๆนะคะ อร่อยมากพอดีเลยนะคะ เราชอบกินมากนะคะ วิธีกินนะคะ ลอกเทียนไขเขาออกก่อนนะคะ ถ้าเป็นช่วงเทศกาลอย่างนี้เราก็จะซื้อชีสมาเยอะๆนะคะ มาหลายๆแบบนะคะ ให้เลือกกินนะคะ แต่ที่บ้านเราจะขาดไม่ได้เลยนะคะ ชีสตัวนี้นะคะ เพราะหนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียวนะคะ ออกมาขายนะคะ แล้วก็มีพวกสลามีพวกแฮมลมควันอะไรนะคะ มากินกับพวกขนมปังนะคะ แล้วก็มีขนมปังต่างๆนะคะ คนที่นี่เขาก็เริ่มกินตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปนะคะ อาหารเที่ยงเขานะคะ แล้วกินยาวไปถึงบ่ายสามนะคะ เรากินหกคนนะคะ แต่อาหารเขาต้องมีครบนะคะ ทุกอย่างนะคะ ตามประเพณีของเขานะคะ มันก็เลยดูเยอะเต็มโต๊ะนะคะ เราลืมบอกไปเรามีสลัดกุ้งด้วยนะมากินกับปลาลมควันนะคะ เป็นซอสนะคะ หรือก็มาใส่หน้าขนมปังไว้กินนะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะคะ สลัดกุ้งทำยังไงนะคะ อาหารสวีเดนนะคะ ถ้าเรากินกับเครื่องเคียงของเขานะคะ เรารู้จักเครื่องเคียงอันไหนกินกับอะไรนะคะ เราจะไม่เลี่ยนเลยนะ เราจะอร่อยขึ้นนะคะ ส่วนปลาดองนะเวลาเขากินปลาดองเสร็จแล้วเขาก็จะตามด้วยเหล้าขาวหรือเปล่าคะที่เขาช็อตช็อตนะคะ แต่เรากินไม่เป็นนะคะ อีกตัวหนึ่งที่เอามาขายช่วงคริสต์มาสเท่านั้นคือส้มแคมมาทีนะคะ ก็จะเอาหวานอร่อยนะคะ ปีนี้เราไม่มีโจ๊กนะคะ จะมีโจ๊กตัวหนึ่งนะคะ special นะคะ กินเฉพาะคริสต์มาสเท่านั้นนะคะ คลิปเก่าๆเรามีนะคะ ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็มีไวน์ร้อนนะคะ กินกับคู่กับ russin นะคะ หรือว่าลูกเกดนะคะ ปีนี้เราไม่มีนะคะ เพราะว่าไม่มีคนชอบกินนะคะ ไวน์ร้อนก็มี สอง แบบนะคะ แบบมีแอลกอฮอล์และไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ มีคลิปเราลงคลิปให้ปีที่แล้วนะคะ ไวน์ร้อนนะคะ อันนี้คือประเพณีคริสต์มาสนะคะ เพื่อนๆอย่าเอาอาหารอย่างอื่นไปขึ้นโต๊ะของเขานะคะ อันนี้คือวัฒนธรรมนะคะ ส่วนขนมหวานนะคะเป็นช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลตเยอะมากนะคะ ที่สวีเดนช่วงคริสต์มาสแล้วก็มีหลายแบบและราคาถูกมากนะคะ ถ้าใครมาช่วงคริสต์มาสนะคะ เพื่อนๆซื้อช็อกโกแลตไปฝากคนเมืองไทยนะคะ ราคาจะลดเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็มีหลายแบบให้เลือกนะคะ แต่ถ้าไม่ได้ช่วงเทศกาลก็มีขายทุกห้างทั่วไปนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ถ้าใครชอบกินช็อกโกแลตนะคะ มาสวีเดนไม่ผิดหวังนะคะ มีให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ ถ้าใครชอบดื่มนะคะ มาสวีเดนนะไม่ผิดหวังนะคะ ไปงานเลี้ยงปาร์ตี้ที่ไหนนะคะ ต้องดื่มนะคะ เขาจะมีเครื่องดื่มให้เยอะแยะมากมายนะคะ ตอนอยู่เมืองไทยเราไม่ใช่คนดื่มนะคะ ดื่มไม่เป็นก็อย่างมากก็สไปร์คลาสสิกนะคะ แต่อยู่ที่นี่นะคะ ไปงานเลี้ยงต่างๆนะคะ เครื่องดื่มเยอะแยะมากมายนะคะ เราก็ลองทุกอย่างนะคะ แต่ว่าดื่มอย่างมีสตินะคะ เราไปงานเลี้ยงคนข้างบ้านคนนอร์เวย์นะ คุณยายข้างบ้านเขาทำค็อกเทลแบบนอร์เวย์ให้กินนะคะ ใส่ไข่แดงนะคะ ก็แปลกดีนะคะ ถ้ามาดื่มฉลองกับคนสวีเดนนะคะ ช่วงเทศกาลจะสนุกมากเลยนะคะ เขาจะมีหลายเทศกาลนะคะเพื่อนๆมีเทศกาลหน้าร้อนด้วยนะคะ